เงียบ เอา อู้ ปลาครับ ปลา เอา ปลาครับ ปลาสวนครับ อือหือ อะไรนี่ ปลาครับ กินยังไงไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมเอาปลาเก๋าตัวนี้มาขายร้านอาหารนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาตกปลาตรงนี้เป็นบึงน้ำเค็มนะครับ ไม่ใช่น้ำกร่อยนะครับ ผมติดเหยื่อสดมาด้วยครับ แต่ว่าอยากตีเหยื่อปลอมครับ เดี๋ยวลองตีเหยื่อปลอมดูก่อนครับ แล้วถ้าตีเหยื่อปลอมไม่ได้ผลเราค่อยไปตกเหยื่อสดกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอตีเหยื่อปลอมก่อนครับ เพราะว่าน้ำดูแล้ว น้ำเยอะดีครับ เดี๋ยวลองดูครับ ครับ โอ้ ได้ปลาด้วยอะ ปลาสาก เออ โอ้ ตัวใหญ่ น้องเขาก็ได้ปลาสาก ฮะ อ๋อ เป็นฝูงเลย โอ้ โอ้ นี่ครับ สากครับ ตัวใหญ่เลยครับ เป็นฝูงเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ ข้างหน้าเนี่ยนะ ว่าร้อยเว้ย ใส่อะ
ใช่ครับ ใช่ นี่ไม่ใครอยู่
เออ ต้องใส่สลิงสะดำมันนะ นี่ครับ ปลาสากน้องเขาครับ เห็นไหมครับ <laughs> ได้สวยแล้วนะ โก้ก็เอาเหยื่อมาเหมือนกันเนี่ย โอ้ นั่นไง นั่นไง นี่เดี๋ยวกัดลูกปลาอยู่ข้างลิงนี่เนาะ มันเดี๋ยว มันกัดลูกปลาอยู่เว้ย พาไปแล้ว อุ้ย นี่ครับ เกือบไปครับ เกือบได้กลิ้งครับตรงนี้ลื่นนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาดูครับคันเล็ก มีตัวเงินตัวทองทั้งบึงเลยครับตัวใหญ่ๆด้วยครับเยอะมากครับ ผมเกี่ยวเหยื่อกุ้งกับปลาสลับกันนะครับ ไม่อยู่ครับ ปลาไปแล้ว ดึงคันโกงเลยเห็นไหมครับ เอาใหม่ครับ เสือเป็นโดนครับดึงคันโกงเลยครับ 5:20 ครับ เกือบมืดแล้วครับมาลองดูครับ 5:20 ตกปลาเชิงสะพานครับเราจะได้ปลาอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูก่อนครับตกฝั่งไหนดี ฝั่งนี้ก็น่าตกครับแต่ว่ามันนั่งยากครับ เดี๋ยวไปตกฝั่งเดิมเราก็ได้ครับฝั่งนู้นครับ นู่นครับ ลองดูครับไม่รู้จะได้ปลาไหมครับ โอ้ย ไม่รู้จะหาคลิปอะไรให้ดูแล้วครับตอนนี้ มึนไปหมดแล้วครับตกปลาตรงไหนก็ไม่มีปลาแถมน้ำขุ่นอีกครับฝนตกครับว่าช่วงนี้ฝนตกเมื่อวานก็ฝนตกหนักครับ มาลองดูครับ มีร่องรอยคนตกอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองตกตรงนี้เล่นๆดูครับ ไม่ตั้งกล้องแล้วนะครับวันนี้เวลามันจะหมดแล้วครับ เอาคันเหลืองมาคันเดียวครับ ครับ FC ครับ FC เหยื่อก็มีนิดหน่อยครับ มีกุ้งอยู่นิดหน่อยครับ นี่ เหยื่อปลากับกุ้ง เอา ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอาปลากับกุ้ง ปลาชิ้นหนึ่ง กุ้งตัวหนึ่ง หั่นใช้เบ็ดเบอร์ 7นะครับวันนี้ เกี่ยวหัวกุ้งตีไปเลยไม่ต้องคิดมาก ตกปลาวัน นี้มันวันมั่วๆของผมครับ ตีไป อึบ โอ้แรงมาก ลงไปแล้วครับเหยื่อแรก ปลามีหรือไม่มี เดี๋ยวรู้กัน ถ้าปลามีก็ได้ปลากลับบ้านครับ ปลาแกงถ้าปลาไม่มีก็กลับบ้านมือเปล่า กุ้งหนึ่งตัวปลาหนึ่งชิ้น ปรับเข้าให้ มา ไหนอะปลา เงียบ เหมือนไม่มีอะไรอยู่ในน้ำ เงียบครับเดี๋ยวตีไปตรงนู้นดูครับ ตรงนี้ก็เงียบตรงไหนก็เงียบ เหยื่อยังเป็นเหยื่อ นั่น ดีไม่ดีตรงนั้นเกี่ยวอีก มันต้องมีปลาสักที่ เงียบ เอาอู้ปลาครับปลาเอาปลาครับ ปลาสวนครับ อะไรนี่ ปลาครับกินยังไงไม่รู้ครับ ผมนั่งเผลออยู่กินตอนไหนไม่รู้ครับนี่ครับ ปลาอะไรนี่ เอ้ย ปลาครับ นี่ครับ กินเงียบนะครับ ไม่ได้เอาสวิงมาด้วยครับ โอ้ปลาเก๋าครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ กินเงียบนะครับ อ๋อติดขยะมาด้วยปลาเก๋าด้วยปลาเก๋าตัวใหญ่เลยครับ เอาเร็วเอาไงนี่ เดี๋ยวผมยกไม่ได้ด้วยครับ เก๋าครับ นู่นครับเก๋าตัวใหญ่เลยครับ แล้วก็ติดขยะมาด้วยครับ ยกน่าจะขาดไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราลองดูครับ ถ้าปลาเราก็อยู่ครับ เรียบร้อยครับปลาเก๋าครับมาได้ไง <laughs> ปลาเก๋า มาได้ผมไม่รู้ปลาเก๋าตัวใหญ่แล้ว ปลาเก๋าเก๋าดอกดำ เฉยเลยครับ ครับป้าไปแล้ว ตีนั่งเงียบๆเก๋าไซส์ครึ่งกิโลกว่าได้ครับ มาเฉยเลย นี่ครับ บ้าไปแล้ว ผมตีไปเล่นๆอย่างนั้นนะครับ ตรงนั้น อะไรวะ เอาเก๋าเฉย เฉย เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ อะไรครับนี่ ตีไปแล้วก็นั่งนิ่งๆกินแล้วอมอยู่กับที่นะครับ บางปากเก๋าตัวใหญ่แล้ว ไม่รู้มาได้เพราะผมตีไปมุ่นซ้ายกลับมาติดปลามา เก๋าดอกดำ ตัวใหญ่ ไม่เกือบไป <laughs> งงหมดผม บ้าแล้ว ดอกดำดอกดำ เวลาได้ปลาก็ได้แบบงงๆฮะ ครับถึงผมมาถึงผมก็ตีไปเล่นๆแบบนั้นได้บางเออ นี่ติดแน่นเลย บาดสะส่วนวะนั่นนะ เก๋าครับ
ไม่ขายขายดอกแดง
เก๋าดอกแดง
ครับ
ใส่สวยเลยครับ <laughs> ตีไปตางเอาไว้เสร็จมุ่นกลับมา บุก เก๋า ได้แล้วครับตกเล่นๆได้ปลาเฉย <laughs> งงหมดบางเออ ตัวใหญ่แล้วนะบางนะ
เนี่ยเทียมนะ
ไม่
เอาอย่างนี้
เหยื่อกุ้งนี่
โอ้พวก
เดี๋ยวเรามาชั่งปลาเก๋าตัวนี้ดูครับได้กี่ ขีดครับเพราะว่า ผมอาจจะขาย หาตังค์ครับช่วงนี้เดี๋ยวลองชั่งดูครับ แต่ชั่งนี้มันจะหนักหน่อยนะครับหมายถึงว่าชั่งมันจะแข็งหน่อยครับ มันจะต้องหนักกว่าที่เราชั่งได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเกี่ยวปลาแป๊บนะครับ โอ้ เกือบกิโลครับตัวนี้ เดี๋ยวนะครับ มันโฟกัสไม่ได้ครับ แสงไม่พอ 7 ขีดนะครับ 7 ขีดครับปลาเก๋าตัวนี้ นี่ครับ 7 ขีด ได้อยู่ครับ ตัวไม่เล็กนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาปลาเก๋าตัวนี้มาขายร้านอาหารนะครับ ผมขาย 100 ครับ ได้ 100 ก็ยังดีครับ นี่ครับ ไม่เคยขายได้อย่างนี้นะครับ นี่วันนี้ขาย นี่ครับ เอา หยิบไม่ถูก ให้ 120 เลยเหรอ โอ้ แม่ค้าใจดีครับ ให้ 120 บาทครับ ปลาเก๋าตัวหนึ่ง โชคดีครับวันนี้ อย่างน้อยก็เป็นปลาตัวเล็กที่ขาย ยุคนี้หาเงินก่อนครับ นี่ครับ 120 บาทครับ